That you see are the bad, bad, bad memories. Take your time and you'll find me. I see your monsters, I see your pain.
ข้อสามนะครับกำหนดให้ f(x เท่ากับ x กำลังสามบวกหนึ่งเมื่อ x เท่ากับสาม และสิบเมื่อ x ไม่เท่ากับสามแล้วฟังก์ชัน ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือไม่ หา f หา f(x ก่อนนะครับ f x ก็จะได้เป็นฟังก์ชันบนนะครับ ฟังก์ชันบนคือ x กำลังสาม บวกหนึ่ง แทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เป็น สามกำลังสาม บวกหนึ่ง ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบแปดนะครับ หา f หา f ได้แล้ว เราก็จะมาหาลิมิตต่อนะครับ ลิมิต ที่ x เข้าใกล้สาม หาลิมิตที่ x เข้าใกล้สามนะครับ ก็จะได้เป็นฟังก์ชันล่างนะครับ ก็ก็จะใส่ สิบเลยนะครับ เราหาลิมิตได้แล้ว เราก็จะมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่า ข้อหนึ่งกับข้อสองเท่ากันหรือไม่ ข้อหนึ่งกับข้อสองเราไม่เท่ากันนะครับ แสดงว่า ข้อนี้ ไม่ เป็น ฟังก์ชันนะครับ